สวัสดีครับวันนี้ช่อง Teetee ครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นซ่อนแอบใน Roblox นะครับซึ่ง map ที่ผมจะมาเล่นวันนี้คือ Hide and Seek Extreme นะครับนะซึ่ง map นี้ก็เป็น map ซ่อนแอบที่คลาสสิกมากๆสร้างเมื่อปี 2015 หรือ 8 ปีที่แล้ว ซึ่งถือเป็น map ที่เก่ามากๆแต่คนเล่นก็ยังเยอะอยู่เพราะฉะนั้นมาเดี๋ยววันนี้เราจะลองมาเล่นซ่อนแอบใน map นี้กันไปกันเลยโอเคตอนนี้ก็เข้ามาใน map แล้วเขาให้เลือก map ที่เราจะเล่นซึ่ง map ที่ถูกเลือกคือ map โอเค The Backyard map นี้ถือว่าค่อนข้างใหญ่จริงๆผมเคยเล่นแบบนี้มาแล้วถึงเห็นว่ามีเครดิตผมก็พอค่อนข้างจะรู้ที่แอบที่มันดีบ้าง นะ มาอันนี้หาคนหา ซึ่งขออย่าเป็นผมก็พอเพราะจริงๆซ่อนแอบผมไม่ค่อยชอบเป็นคนหาซึ่งก็ดี เป็นคนแอบผมชอบแอบนะมาเริ่มกันเลย Start game โอเคมีเวลา60วินาที มีเวลาแอบ1นาทีโอเค คนแอบคนหาก็แช่แข็งอยู่ เราปกติเวลาแบบนี้มาแบบนี้ผมจะไปแอบที่ต้นตรงนั้นอะต้นเขาเรียกว่าอะไรต้นสน นั่นแหละจะไปแอบที่ต้นไม้ตรงนั้นเพราะว่า วิธีขึ้นไปข้างบนต้นนั้นมันค่อนข้างยากมันมีแค่ทางขึ้นทางเดียวคือตรงนั้นเห็นไหมมันจะมี ประตูวาร์ปไปอยู่ซึ่งผมว่าคนแอบเขาคนหาเขาผมว่าคนหาเขาคงไม่รู้หรอกเพราะว่า ไม่รู้ก็ขอให้เขาไม่รู้กันผมจะแอบข้างบนนั้นแต่จะไม่ได้แอบแบบบนสุดผมจะ ลงมานิดนึงเพื่อให้เขาไม่รู้ไปเลยแค่15วิก่อนที่ คนหาจะหยุดแช่แข็งมีคนตามมาด้วยเป็นเบคอน เนี่ยคนหาอยู่ในบ้านหลังนั้นบ้านน่าเป็นบ้านนกหรือเปล่า น่าใช่โอเค อีก3วิ คนหา หายแช่แข็งแล้วแล้วขึ้นมาข้างบนพอดีเห็นไหมมันจะโผล่ขึ้นมาบนแล้วทุกครั้งผมก็จะลงมาตรงนี้ตลอดประมาณตรงเนี้ยโอเค ประมาณนี้โอเคไหม ลงอีกไหม อ๋อเอาแค่นี้ก่อนเลยโอเค น่าจะได้อยู่งั้นเราก็กดขวาบน spectator it ก็คือแอบส่องคนหาคนหาจะเจอคนนึงอ่ะ โอเค คนหา โอเคคนหาชื่อว่าอิดตอนนี้เขากำลังไล่คนอื่นอยู่เขาเจอคนอื่นแต่เขาไล่ไม่เขาวิ่งเร็วกว่าคนปกติทำไมเขาจับไม่ได้ ตายแล้วคนหนึ่งตอนนี้เหลือแค่8/11 คน เจออีกคนหนึ่งละเจอ1เจอ2โอ้โหเจอตั้งหลายคน อ้าวตายอีกหนึ่งเหลือมีเบคอนตรงนั้นอีกทำไมเขาไม่เห็นอ๋อกำลังไป โอเคฮึบ โหเขาไล่ปลากลัวหนี ลงไป วิ่งไล่ แถวอ้าวตรงต้นไม้มีคน อยู่คนหนึ่งแล้วก็มีผมอีก มีตรงนั้นคนหนึ่ง เจอคน นั่นไงมีคนแอบตรงนั้นอีก แน่มีเอ้ยไม่ใช่ โอเคอันนี้เบคอนตายไปแล้วมีคนอยู่ตรงนั้นอิดไม่เห็นแต่อิดเห็นคนนี้ มีคนนี้ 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 มีผม แล้วก็เหลือคนหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าแอบอยู่ไหน อยู่ในนี้ดู เขากำลังมาเช็ค โอเค น่าจะไม่มี เคลียร์ โอเค ไป ไล่ผู้หญิงต่อ อยู่ไหน เอาเขาหาย แล้วก็ไล่ แชทมันบังมันกดเอาออกยังไง เหลืออีก2นาที10วิ กำลังขึ้นมา เช็คตรงนี้ อันนี้ อ๋อ ทะลุมาได้ แล้วก็เก็บเงิน <laughs> หิวเงิน ผมไม่เห็นอีกคนหนึ่งอะ เดี๋ยวนะ ตอนนี้ อิดกำลังไปไหน กำลังมาทางผมเลย มีคนอยู่ตรงนั้น เขาจะไปไล่คนนั้นเอาแล้วขึ้นบันไดมาแล้ว เขาแอบอยู่ตรงนี้ว่ะ มีคนแอบตรงนี้ไหม น่าจะมี ไม่รู้ ไม่มี แต่จริงๆแบบนี้มันมีทางแอบซ่อนตรงนี้เห็นไหม เป็นประตูลับ ไม่รู้ทุกคนรู้กันหรือเปล่าจะเห็นไหม ประตูมันเห็นชัดเจน แต่น่าอีกคน น่าจะต้องมีคนใดคนหนึ่งเข้าไปแอบในนั้น แล้วอีกไม่รู้ ก็เลยไม่ได้เข้าไปเช็ค นั่นไง อุ๊ย นั่นผม เดี๋ยว น่ากลัว น่ากลัวนะเนี่ย เดี๋ยว ผมเห็นผม โอ้ อ้าว เอาสวยแล้ว ขึ้นมาแล้ว เขาไม่เห็นเขาลงมาแล้ว รอด รอด โอเค เหลือ1นาที น่าจะได้ละ น่าจะได้อยู่ โอเค เขามาเก็บเงิน เขามาเช็คแถวนี้ โอเค เหลือแค่10วิ อีกตั้งนาน มีใครแอบตรงนี้ไหม ไม่มี ไม่มี โอเค แถวนี้ไม่น่ามี แถวนี้เหมือนเห็นคนหนึ่ง หรือว่ามันจะมีคนหนึ่งแบบในบ้านหลังนั้นวะ นั่นไงมีจริงด้วย คนหนึ่งอยู่ตรงนั้นไง มีคนพิมพ์แชท นั่นไงเห็นอีกคนหนึ่งอะอยู่ตรงนู้น มี3คน มี4 คือผม อีกคนหนึ่งไปไหน อีกแล้ว ในนี้ไหม ไม่มี แค่เลยอีก20วิ ก็จะหมดเวลาแล้วผมก็ชนะ อีก13วิ อีก12วิก็ไม่ทันหรอก เอาผมเต้นโชว์เลยล่ะ เต้นโชว์ ลงมาเลย ลงมาเลย เต้นโชว์ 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 อันนี้ผมซื้อท่าเต้นมานะนี่ ท่านี้ ท่าหัว กำลังเดินมาหาผม หมดเวลาไม่ทัน วาย ได้มาเพิ่มเป็น10เครดิต นี่ ผู้รอดชีวิตก็คือ G-Man Teetee JM แล้วก็อีก นั่น อ่ะ มาดู แมปต่อไป จะแมปอะไร มาดูกัน ขอเป็นแมปที่มันแบบซับซ้อนอะ แมปอะไร แมป โอ้โห เวิร์กช็อป เวิร์กช็อป เหมือนคิดได้ประมาณ2ที่แอบอะ แต่ผมจะลองดูก่อน ผมจะลองแอบที่หนึ่ง ผมคิดว่าที่หนึ่ง ลองดู อ่ะ ใครจะเป็นคนหา จะเป็นแบบผมไหมผมอยู่นี่ โอเคผมไม่ได้เป็นโอ้โหเกือบละ ผมอยากเป็นคนหาผมไม่ชอบหา หาคนเดียวต้องหาอีกตั้งกี่คน11คนมั้ง เยอะมากไม่อยากหาโอเคไปผมคิดว่าที่แอบหนึ่งก็คือแอบ เดี๋ยวนะ ตอนแรกว่าจะไปแอบบนนั้นอ่ะมันมีวิธี แอบไหนดีวะ หรือว่าแอบบันได ผมคิดว่ามันมีที่แอบหนึ่ง ผมว่าแอบตรงนี้เดี๋ยวก็คือมันจะมีบันไดขั้นหนึ่งที่มันเดินทะลุได้แล้ว อิดคงไม่รู้หรอกมั้งงั้นเราจะไปแอบตรงนั้นแล้วกันโอเคเราจะมาเก็บเงินก่อน เห็นไหมมีคนจะมาแอบที่เดียวกันกับผมเลยก็คือถ้าอิดมาเจอผมก็คือแบบ ก็จบเลยนี่ผมจะแอบหลังนี้แอบตรงมุมนี้เลย เขาก็ไม่รู้หรอกเลยตั้ง20วิงั้นเรารอให้หมดละ อิดหายแช่แข็งแล้ว ผมอยู่ตรงนั้น ตอนนี้ห่างกันประมาณ300 stud stud ก็คือค่าหน่วยวัดความยาวของ Roblox ก็คือเป็นบล็อกเลโก้นั่นแหละ1บล็อกเลโก้ก็คือ1 stud พูดง่ายๆโอเค ขึ้นมาแล้วเจอเบคอน มันเห็นอีกคนหนึ่งอยู่แถวนี้ เบคอนแอบในนั้นโอเคแล้วมันเห็นอีกคนหนึ่งอยู่หลังกล่องนี่หรอเนี่ยจริงด้วยมี 3-4 คนอยู่แถวกระป๋อง เขากำลังพยายามจะขึ้นไปกระป๋องนั่นแหละอีกที่หนึ่งที่ผมคิดไว้ว่าจะแอบก็คือบนกระป๋องแหละเพราะว่าผมไอตอนผมเล่นสมัยก่อนแบบผมก็ไปแอบบนนั้นเพราะว่า อิดเขาก็มาแล้วก็กระโดดขึ้นไปไม่ได้ผมก็ชนะอย่างเงี้ยก็แต่ไม่เป็นไรครั้งนี้จะลองเสี่ยงแอบตรงบันไดดู ถ้าอิดไม่น่ามีคนอยู่ตรงนั้นเขาเพิ่งเดินผ่านไป โอ้ย เอาหาอะไรจะแอบอะไร โอ้ยจะรอดไหม จะรอดไหมเอาไปไป ไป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  โอ้ เอา จะเดินไปหาใครคนใกล้ๆก็มีเดินหนี คนหาต้องเดินไปแตะสิไม่ใช่เดินหนีอะไรของเขา เอาเข้าไป เอา คนทั้ง 2-3 คนเดินหนี เอาเพิ่งเห็นเอาเขาไปไกลละ อ๋อแต่ผมอยู่ตรงนี้เนี่ยห่างแค่180บล็อกเองสวยละสวยละ เอาว่าจะไม่รู้เอาว่าเขาจะไม่รู้เห็นผมนั่นไงสวยละ โห ว้าวตาย หนีไม่ทันนึกว่าเขาไม่เห็น จบตาย เป็น1ใน3คนที่โดนหาเจอ เศร้าผมกากใช่ไหมเนี่ยเพราะว่าคนอื่นเขายังไม่เห็นเจอเลย ไม่เป็นไรให้เรารอดูรอบต่อไป เกมจบแล้วมีผู้รอดชีวิต3คนโอ้หาได้ดีเนี่ยมารอบสุดท้าย มาดูกันว่าเราจะได้แบบอะไรขอแบบดีๆเหอะ แบบที่แบบมันซับซ้อน ดูกัน จะได้แบบอะไร ขอดีๆ backyard อีกแล้วโอเคเราจะ ลองแบบที่เดิมไหม ผมว่าเราไม่แอบที่เดิมนะมันจะได้สนุกโอเคต้องรอดูก่อนใครจะเป็นคนหา ดูกันผมอยู่ตรงนี้นี่นี่ นี่เอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วโอเคไม่ได้เป็นแน่นอน โอเคชายเรนส์9เป็นคนหา ไปเริ่มกันเลย ผมจะลองแบบที่ผมพูดไว้แหละก็คือประตูลับตรงนู้นอะตรงเนี่ย ใช่ป่ะผมชี้ถูกถูกแล้วไปงั้นเราจะลองไปแอบตรงนั้นกัน นะเก็บเงินก่อน ชึบโอเค มันแถวนี้ก็แอบได้นะแต่ว่า ไม่เอาหรอกมันอยู่ใกล้ไปผมว่าเราจะแบบตรงนั้นแล้วหวังว่าคนที่หาเขาจะไม่รู้ เขาจะไม่เห็น ไป อันนี้เดินไปกันเลย ตอนนี้เราเดินมาถึงแล้วนี่เห็นไหมเห็นได้ชัดเจนเลยเขาใช้ material แตกต่างกันเขาเรียกว่าวัตถุดิบ วัสดุอะไรนั่นแหละ เห็นไหมเป็นห้องลับ นี่มีอะไร5วิโอเค อิดจะหายแช่แข็งแล้ว2 1ตุ่ม ออกมาแล้วไป หยุดอะไร อ๋อเห็นคนนึงอะ โอเคเอาตายโง่ๆเลย เอาไงต่อ ไงต่อเห็นคนไหมนะ นั่นไงตรงนั้นตั้งคนหนึ่ง เดี๋ยวช่วยหา ช่วยหา นี่มีตรงนี้คนหนึ่ง 2 3เนี่ย1 2 3เจอแล้ว3คน แล้วไล่ตาม ตรงนี้มีตรงเป็นน่าจะเป็น4คน1 2 3ตรงนั้นอีก4 4เจอแล้ว4คน อุ้ยเสียงอะไร อ๋อนึกว่าเสียงในเกม ตกใจหมด โอเค โอ้โหอันนี้เหมือนน่าจะวิ่งได้มั้งอิดเห็นไหมเขาวิ่งเร็วมากโอ้ผมอยู่ตรงนั้นผมลืมไปผมแอบตรงนั้นนี่หว่าเขาจะรู้ไหมเนี่ย ขอให้เขาไม่รู้เลย ขอให้เขาไม่รู้อุ๊ยเอาสวยแล้ว หยุดนิ่งหยุดนิ่งมองหา เนาะ ทำอะไรทำไมอยู่นิ่งไปไกลๆเลยผมอยู่ตรงนั้นอ้าวสวยแล้ว อย่าเดินเข้าไปเลยนะอย่าให้เขารู้นะว่ามีห้องลับตรงนั้น เออ เออ เอออ๋อเขากำลังจะดักเขาดักหรือเขาเดินหนีเนี่ยเอาเอาเข้าไป เอาโอเคเอาที่สบายใจ <laughs> โอ้ยคนหาแต่ละคน เอาเขาอยู่นู่นแล้วอ๋อเขาจะเดี๋ยวโอเคอย่าไปทางนั้นไปเอาคนนั้นก่อนแล้วค่อย อย่า ไปไปไป ไปให้ห่างห่างเลย เออ เออ แล้วกลับมาทำไม เออ กลับ เออ ไปนู่นเลย ไปนู่นเลย ไป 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 อีก2 นาที อุ้ย ตั้งนานเนี่ย นึกว่าอีกแป๊บเดียว เออ ไป โอ้ ห่างกัน400บล็อกแล้ว โอเค มีเบคอนคนหนึ่งตรงนั้น แล้วใครจุดพลุบ้านผมเนี่ย ไม่ค่อยจุดพลุแถวบ้าน เออ ไม่รู้นะ หาคน นะ หาคนแถวๆต้นไม้ มันจะมีเหรอ เออ ในนี้มีไหม มีจริงด้วยคนหนึ่ง เอาไปสิ เอาไป โอ้ยเนาะ เออ 7-Eleven มีคนซ่อน7คนเหลืออยู่ ยืนอะไรนิ่ง อีก1นาที เออ ทันอยู่แล้วล่ะ เบคอนอยู่นู่น เออ เห็นแล้ว เห็นแล้ว วิ่งไปสิ เออ วิ่ง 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 เออ เออ เอา เดินหนี โอ้ จะรอดไหมเนี่ย เออ อีก 20 วิทันแล้ว เขาคงไม่ใช้เวลา 20 วิเดินมาหาผมได้ อีก 10 วิ ผมจะเดินออกมาเต้น อ่ะ โอเค อีก 10 วิ ทางออกไหน อ๋อ อยู่นี่ โอเค เต้นสิครับ เต้น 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 โอ้ย กาก กาก เต้น เต้นโชว์เลย เต้น เต้นโชว์ เต้นโชว์ เออ ชนะง่ายๆ เขาหาได้กากมาก เออ เอาเป็นว่าถ้าใครอยากเล่นก็กดลิงก์ใต้คลิปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้กัน ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้เรา สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย